สวัสดีค่ะ สวัสดี พี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ไม่ซุงค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องหอมท่าเดื่ออีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้นะคะ น้องหอมมาถ่ายทำคลิปนะคะ เปิดคลิป <laughs> ในห้องเลยนะคะ ตั้งแต่น้องหอมเปิดช่องมานะคะ น้องหอมก็ยังไม่เคยทำคลิปนะคะ ในห้องแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือครั้งแรกเลยนะคะ ก็คือวันนี้ฝนมันตกนะคะ ฝนตกน้องหอมก็ออกไปไหนไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็ช่วงหลังๆนี้ฝนตกนะคะ หลังช่วงสงกรานต์เนาะ ก็คือกำลังดีเลย เพราะว่าช่วงนี้คนที่เขาทำนากันนะคะกำลังเอ่อหาน้ำกำลังสูบน้ำเข้านากันอยู่เพื่อที่จะไถนาเริ่มทำเริ่มเริ่มหว่านกล้าทำกับข้าวเอ่อทำข้าวปลูกข้าวอะไรอย่างนี้นะคะกำลังดีเลยเนาะแต่ว่าสำหรับอ่าน้องหอมที่เราไม่ได้ทำนาเนาะก็อาจจะลำบากนิดนึงไปไหนมาไหนเวลาช่วงฝนตกอย่างนี้นั่นเองเนาะก็วันนี้น้องหอมก็อยู่บ้านนะคะ แล้วก็คือน้องหอมก็ได้ไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งนะคะ ซึ่งมันเป็นคลิปที่เกี่ยวกับเรื่องของทหารเมืองไทยนี่แหละนะคะ วันนี้น้องหอมจะมาทำคลิปนะคะ เกี่ยวกับ ทหารพรานหญิงนะคะเออปกติเราก็เห็นแต่ทหารผู้ชายเราเห็นมาบ่อยเนาะแต่น้องหอมมาเพิ่งรู้นะคะว่าผู้หญิงก็เป็นได้นะคะ ทหารเพิ่งรู้เลยจริงๆส่วนมากคือจะเห็นทหารแบบผู้ชายเนาะแบบตามชายแดนอะไรพวกนี้เราก็เทินคือเห็นตามข่าวตามอะไรพวกนี้ก็คือจะเห็นแต่ผู้ชายนะคะ ที่เป็นทหารเนาะน้องหอมเพิ่งรู้ว่าผู้หญิงก็เป็นได้เหรอทหารนะคะ แล้วก็เออคำว่าทหารพรานหญิงนะคะ แปลว่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เข้าใจคำว่าทหารข้อเดียวนั่นจริงๆเลยนะคะ แล้วก็การฝึกการอบรมอะไรพวกนี้คือบอกเลยว่าเขาแบบฝึกแบบเหมือนผู้ชายทุกอย่างเลยนะคะน้องหอมไป ชมมาคร่าวๆแล้วนะคะ วันนี้น้องหอมจะนำคลิป เป็นความรู้ให้กับคนที่ยังไม่เคยเห็นก็ว่าได้เนาะเพราะว่า เอฟ ซี ของน้องหอมก็คือไม่ใช่มีแค่คนไทยนะคะ มีทั้ง คนหลายๆที่หลายๆเมืองหลายๆอ่าหลายๆ เออหลายๆเมืองนั่นแหละเนาะก็คือคนที่ยังไม่เคยรู้เรื่องนี้ก็มีนะคะ และส่วนตัวน้องหอมเองก็เพิ่งรู้วันนี้นะคะว่าเฮ้ยผู้หญิงก็สามารถเป็นทหารได้ด้วยเหรอนะคะ แล้วก็เออแบบการฝึกลมอบรมอะไรพวกนี้ก็คือเขาทำเหมือนผู้หญิงผู้ชายทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงนี่คือเขาต้องได้ถือปืนไหมนะคะ ปืนเหมือนที่เราเห็นทหารบางคนเขามีปืนติดตัวด้วยอะไรเงี้ยแต่น้องหอมว่าไม่รู้ว่าผู้หญิงนี่คือมีสิทธิ์ที่ได้จับปืนเหมือนผู้ชายไหมอะไรเงี้ยแต่วันนี้น้องหอมจะพาพี่ทุกคนไปชมพร้อมๆกันนะคะ น้องหอมบอกเลยว่าเห็นแล้วรู้สึกว่าชื่นชมจริงๆนะคะ ผู้หญิงไทยเนาะคือใจของอ่าหญิงไทยนั้นกล้าหาญมากๆนะคะแบบ น้อยมากนะคะที่ผู้หญิงจะส่วนมากผู้หญิงจะเป็นคนที่อ่อนแอนะคะ ไม่อยากเชื่อว่าผู้หญิงนะคะจะใจแข็งแกร่งขนาดนั้นแล้วก็คือแบบจนแบบไปทำไปเป็นทหารอะไรเงี้ย น้องหอมไม่รู้ว่าผู้หญิงนี่เขาต้องคัดเลือกทหารไหม นะคะ อันนี้คือไม่รู้จริงๆ เพราะว่าส่วนมากเราที่เราเห็นนี่คือทุกๆปีหรือว่าหลายปีหนึ่งรอบหรือเปล่าน้องหอมไม่แน่ใจนะคะ เขาก็จะเลือกทหารกันนะคะ ไปจับใบดำใบแดงอะไรเงี้ย แต่ส่วนมากเห็นแต่ผู้ชายนะคะ ไม่เห็นไม่น้องหอมไม่เคยเห็นมีผู้หญิงเลยนะคะ ส่วนมากเขาก็จะเลือกแต่ผู้ชายนะคะ แม้ว่าไม่ว่าจะเป็นกระเทยเนาะ กระเทยก็ได้แบบที่เขาไปเป็นแปลงเพศมาที่แบบเออรูปร่างเป็นรูปร่างนะคะ แปลงโฉมทุกอย่างอ่าศัลยกรรมทุกอย่างจนเป็นผู้หญิงแล้วยังต้องไปเลือกใบดำใบแดงเลยนะคะ แต่น้องหอมไม่เคยเห็นนะคะ ผู้หญิงที่แบบต้องไปจับใบใบดำใบแดงอะไรเงี้ย เพิ่งไม่เคยรู้นะคะ ว่าผู้หญิงก็ทำเป็นทหารได้นะคะ ที่ไปเป็นทหารนี่คือเป็นเพราะว่าใจสมัครอยากจะไปเป็นทหารเองหรือว่าเขาคัดเลือกไป อันนี้น้องหอมไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ก็ ตอนนี้น้องหอมจะยังไงอะจะพาพี่ทุกคนไปชมคลิปนี้ดีกว่า รู้สึกว่าเห็นแล้วชื่นชมจริงๆผู้หญิงไทยเนี่ยนะคะ ที่ไปเป็นทหารไทยเนาะ แล้วก็การฝึกอบรมหรืออะไรทุกอย่างนี่คือทำเหมือนผู้ชายหมดเลยนะคะ โอเคเนาะ ตอนนี้เพื่อที่จะไม่เสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะ ไปกันค่ะ
สำหรับทหารพรานหญิงนั้นจะมีระยะเวลาในการฝึกหลักสูตร สี่ สัปดาห์นะครับ เพราะนั้นจะเป็นการฝึกพื้นฐานเนี่ยจะใกล้เคียงกับทหารพรานชาย แต่ว่าในเนื้อหาในการปฏิบัติงานนั้นนายุทธีก็จะให้น้ำหนักที่น้อยลง หรือการฝึกที่ใช้พละกำลังก็จะน้อยลงแต่ให้เพิ่มเติมในเรื่องของงานการช่วยเหลือประชาชน งานปฏิบัติการกิจการพลเรือน เพื่อให้กำลังส่วนนี้มีประสิทธิภาพนะครับที่จะเป็นกำลังหลักให้กับหน่วยให้กับกองทัพบกในการปฏิบัติงานได้ต่อไปอย่างดียิ่งครับ
ต้องมาฝึกที่โรงเรียนทหารพรานตื่นเต้นว่าไม่รู้ว่าเราจะมาเจอกับอะไรบ้าง
ก็รู้ข่าวมาบ้างนะคะ ตามสื่อโซเชียลทั่วไปว่าที่นี่มีการฝึกหนัก แอบแอบกลัวอยู่นิดนึงว่าจะฝึกหนักแค่ไหน
ฝึกรวมกับผู้ชายเลยค่ะ มีดันพื้นแล้วก็มีท่าพุ่งหลังมีทุกอย่างค่ะ ถ้าผู้ชายทำได้ผู้หญิงก็ต้องทำได้ค่ะ
แอบโหดนิดนึงแต่ก็จะทำให้เต็มที่เหมือนที่ครูสั่งเพราะถ้าครูไม่เข้มเราก็ไม่ได้วินัยค่ะ
คุณครูน่ารักทุกคนเลยดูแลอย่างดีเลยควบคุมเหมือนตัวต่อตัวที่พักอาศัยถือว่าโอเคนะคะเพราะว่าเขาแยกอย่างชัดเจนเลยค่ะในส่วนของผู้หญิงกับผู้ชายจะอยู่คนละโซนกัน
ส่วนเรื่องอาหารแบ่งชัดเจนค่ะระหว่างไทยพุทธกับมุสลิมอาหารก็ดีค่ะ
เราเองเป็นผู้หญิง ถ้าวันนี้เนี่ยเราอยากที่จะเป็นทหารพรานแล้ว บอกกับตัวเองว่าเราจะต้องอดทนเพื่อที่จะให้ผ่านไปให้ได้ค่ะ ฝากถึงที่บ้านไม่ต้องห่วงนะคะ จะทำให้ทุกคนที่บ้านเนี่ยภูมิใจว่าเราได้มาเป็นทหารพราน แล้วก็เป็นทหารพรานที่มีความแข็งแกร่ง
วันนี้หนูตั้งใจมาแล้วค่ะไม่ต้องเป็นห่วงค่ะหนูจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดค่ะ
อยากจะรับใช้ชาติเพราะว่าอยู่จังหวัดยะลาด้วย แล้วก็อยากจะดูแลพื้นที่
เหมือนจะเป็นความภาคภูมิใจให้กับที่บ้านค่ะ
อยากเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือพี่น้องชาวสามจังหวัดชายแดนภาคใต้อยากเป็นตัวแทนไปทำตรงนั้นค่ะเผื่อมันจะดีกว่าเดิมจะทำให้เต็มที่แล้วก็กลับไปเหมือนเพื่อนเขาที่มาฝึกให้ได้ค่ะ
โอ้โหได้จบลงแล้วนะคะพี่ทวนดู คือน้ำน้องหอมอะฟังดูแล้วคือแบบ น้ำตาซึมเลยอะรู้สึกว่าชื่นขอชื่นชมเลยจริงๆนะคะหญิงไทยเนาะแข็งแกร่งมากอะแล้วก็คือเขาแบบตั้งใจมาอันนี้คือน้องหอมคิดว่าเขาน่าจะ ยังไงอะชื่นชอบไม่ใช่รักในสิ่งนี้เขาก็เลยมาสมัครเป็นหญิงทหารพรานหญิงหรือเปล่าเนาะโอ้โหฟังจากคำที่เขาพูดแล้วรู้สึกว่าซึ้งซึ้งน้ำใจมากๆนะคะซึ้งใจมากๆนะ ดูน้ำตาซึมเลยจริงๆนะคะเขาบอกว่าอยากจะเป็นคนที่ อ่าเป็นคนที่มาช่วยชาติด้วยอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็แบบ ยังไงผู้ชายเขาทำได้ผู้หญิงก็ต้องทำได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเขาพูดแบบนี้รู้สึกว่าผู้หญิงทุกคนที่ได้ฟังอันอ่าเรื่องแบบนี้คือรู้สึกว่าแบบมีกำลังใจขึ้นมาเลยนะคะอะไรที่แบบผู้ชายทำได้ผู้หญิงก็ทำได้เช่นกันอะไรอย่างเงี้ยน้องหอมฟังแล้วรู้สึกว่าโอ้โห อย่างนี้เลยเหรออะไรเงี้ยรู้สึกน้ำตาซึมออกมาเลยจริงๆนะคะอันเนี้ยบอกเลยว่าขอชื่นชมจริงๆนะคะขอชื่นชมทหารพรานหญิงไทยจริงๆนะคะแต่ว่า จากที่เราฟังในในคลิปนะคะที่เขาเรียกครูฝึกหรือเปล่านะคะนี่ที่เขาบอกว่าผู้หญิงได้ฝึกนะคะเท่าเทียมกับผู้ชายแต่ว่าการเอ่ออะไรเงี้ยฝึกหนักแล้วพวกนี้อาจจะไม่เท่าเทียมกับผู้ชายเนาะแล้วก็ผู้หญิงพรานหญิงนี้คือจะเป็นอ่าส่วนมากเท่าที่รู้นะคะก็คือจะเป็นทหารแต่ว่าจะเป็นผู้ช่วยหรือว่าพวกพยาเป็นพยาบาลหรืออะไรเงี้ยก็คือ อยู่ตามชายแดนด้วยอะไรเงี้ยช่วยเหลือประชาชนอะไรอย่างงี้นะคะโอ้โหคำนี้แหละฟังทีไรก็รู้สึกว่าโอ้โหรู้สึกตื้นตันใจจริงๆเลยนะคะน้องหอมยังน้ำตาซึมเลยอ่ะ โอ้โหอยากให้แบบ ไม่รู้จะพูดยังไงเลยรู้สึกว่า ชื่นชมอย่างเดียวเลยนะคะชื่นชมจริงๆนะคะหญิงสาวไทยแข็งแกร่งจริงๆนะคะแล้วก็ถ้าใครที่ เท่าที่ผ่านมานะอย่างที่น้องหอมบอกเท่าที่ผ่านมาคือส่วนมากเราจะเห็นแต่เอ่อเลือก เลือกทหารชายเนาะแต่ผู้หญิงอ่ะไม่ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นมีจริงๆนะคะที่จับใบดำใบแดงอะไรเงี้ยแต่เท่าที่เห็นในคลิปนี่คือเขาน่าจะอาสาสมัครหรือเปล่าเขาพูดยังไงนะคะที่แบบเออรักในสิ่งนี้รักในด้านนี้ก็เลยไปขอเป็นทหารเองหรือเปล่าเนาะอันนี้น้องหอมไม่แน่ใจนะคะเท่าที่ฟังนี่คือน่าจะประมาณนี้แหละนะคะเพราะว่าที่จริงที่ผ่านมาไม่เคยเห็นจริงๆนะคะที่แบบเลือกเอ่อเลือกทหารหญิงต้องมาจับใบดำใบแดงไม่เคยเห็นเลยจริงๆนะคะส่วนมากเท่าที่รู้คือจะเป็นผู้ชายเลยจริงๆนะคะแล้วก็มีอีกคลิปหนึ่งจะมาให้พี่ทุกคนได้ชมเนาะการที่จะเป็นทหารได้นั้นเขาต้องมีการวัดส่วนสูงแล้วก็ต้องมีอะไรบ้างต้องเตรียมพร้อมอะไรบ้างก่อนที่จะไปเป็นทหารพรานหญิงได้ด้วยนะคะอันเนี้ยน้องหอมก็เพิ่งรู้รู้จะรู้วันนี้เลยจริงๆนะคะพี่ทุกคนไม่ได้พูดเล่นรู้วันนี้เลยจริงๆไม่เคยรู้มาก่อนว่าผู้หญิงก็สามารถเป็นทหารได้นั่นเองเนาะแต่ว่ามันก็ต้องเลือกนะคะไม่ใช่ว่าใครอยากจะเป็นก็เป็นได้เขาต้องดูความสูงวัดส่วนสูงแล้วก็มีโรคอะไรอย่างนี้หรือเปล่าหรือว่าต้องจบอะไรมาหรือเปล่าเนี่ยน้องหอมไม่รู้นะคะเดี๋ยวเราไปฟังไปชมคลิปนี้กันนะคะตอนนี้จะเป็นคลิปของน่าจะเป็น พี่ทหารท่านหนึ่งหรือเปล่าเนาะเขามาพูดหรือว่ามา บอกรายละเอียดเกี่ยวกับทหารพรานหญิงที่จะต้องเตรียมและที่จะต้องมี ยังไงที่จะต้องมีในการที่จะมาเป็นทหารนะคะแล้วก็อะไรเงี้ยจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันนะคะ
ก่อนที่ทุกคนจะสมัครสอบคัดเลือกเป็นอาสาสมัครทหารพรานหญิงในส่วนของกองทัพบกและกองทัพเรือควรรู้ว่าคุณสมบัติของผู้สมัครมีอะไรบ้างสำหรับคุณสมบัติของผู้สมัครอาสาสมัครทหารพรานหญิงในส่วนของกองทัพบกมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง สถานภาพโสด สอง อายุตั้งแต่ สิบแปด ปีและไม่เกิน สามสิบ ปี สาม คุณวุฒิม สาม หรือเทียบเท่า สี่ ส่วนสูงตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนติเมตรขึ้นไปน้ำหนักไม่น้อยกว่า สี่สิบ กิโลกรัม ห้า มีสัญชาติไทยและบิดามารดามีสัญชาติไทยโดยกำเนิด หก ไม่มีรอยสักที่มองเห็นนอกร่มผ้าเมื่อแต่งกายด้วยชุดกีฬาด้วยเสื้อและกางเกงขาสั้น เจ็ด ต้องเป็นผู้ที่ไม่เคยต้องคดีอาญาโดยศาลได้พิจารณาคดีจนถึงที่สุดแล้วว่าไม่มีความผิดเว้นแต่คดีละหุโทษหรือคดีที่กระทำโดยความประมาทสำหรับคุณสมบัติอาสาสมัครทหารพรานหญิงนาวิกโยธินสังกัดกองทัพเรือมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง สารภาพโสด สอง อายุ สิบแปดถึงยี่สิบห้า ปี สาม ส่วนสูงไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนติเมตรน้ำหนัก สี่สิบ กิโลกรัมขึ้นไป สี่ คุณวุฒิม สาม หรือเทียบเท่า ห้า มีสัญชาติไทยและบิดามารดามีสัญชาติไทยโดยการเกิด หก ต้องเป็นผู้ที่ไม่เคยต้องคดีอาญาโดยศาลได้พิจารณาคดีจนถึงที่สุดแล้วว่าไม่มีความผิดเว้นแต่คดีละหุโทษหรือคดีที่กระทำโดยความประมาท เจ็ด ต้องเป็นผู้ที่มีความประพฤติดีไม่เสื่อมเสียต่อศีลธรรม แปด ต้องไม่เป็นโรคที่สังคมรังเกียจหรือมีปัญหาสุขภาพจิตหรือติดสารเสพติด เก้า ต้องไม่เคยเป็นอาสาสมัครทหารพรานนาวิกโยธินมาก่อน สิบ ต้องเป็นผู้ที่สามารถโอนย้ายเข้ามาอยู่ในทะเบียนบ้านของหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานนาวิกโยธินได้ สิบเอ็ด ไม่มีรอยสักที่มองเห็นนอกร่มผ้าเมื่อแต่งกายด้วยชุดกีฬาด้วยเสื้อและกางเกงขาสั้น สิบสอง สามารถว่ายน้ำได้สำหรับเงินเดือนบวกค่าครองชีพของอาสาสมัครทหารพรานจะได้รับอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท ค่าเสี่ยงภัย สองพันห้าร้อย บาทต่อเดือน เบี้ยเลี้ยงสนาม สองร้อย บาทต่อวัน ค่าเลี้ยงดู หก บาทต่อวัน ค่าเสบียงสนาม สิบห้า บาทต่อวัน รวมแล้วจะได้รับเดือนละไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท จะทำข้อมูลขึ้นเพื่อให้น้องๆศึกษาหาแนวทางเส้นทางสู่ทหาร ผมจ่าหนุ่ม สวัสดีครับ
โอ้โหนะคะนี้เราก็ได้ฟังไปแล้วนะคะว่าการที่จะเป็นทหารพรานหญิงหญิงได้นั้นนะคะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะที่จริงน้องหอมกะว่าใครอยากจะเป็นก็เป็นได้อะไรเงี้ยแต่ที่จริงไม่ใช่เลยนะคะเออมันแบบข้อมูลเยอะเหมือนกันนะคะที่จะทำที่จะเป็นทหารพรานหญิงได้เนาะนี่อันนี้คือพี่พี่ทหารคนนี้นะคะเขาบอกว่าการที่จะเป็นทหารได้นั้นนะคะต้องโสดด้วยนะคะต้องเป็นคนโสดด้วยนะคะถึงจะเป็นทหารได้เนาะแล้วก็อายุตั้งแต่ สิบแปด ถึง ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปนะคะที่สามารถเข้าสมัครเป็นทหารพรานหญิงได้เนาะแล้วก็เรื่องที่สามนะคะเอ่อส่วนสูงนะคะ ส่วนสูงนะคะต้องไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเออหนึ่งร้อยห้าสิบห้านั่นเองนะคะประมาณนี้เนาะน้องหอมก็น่าจะเออส่วนสูงนะคะเท่ากับน้องหอมเลยนะคะถ้าหนึ่งร้อยห้าสิบห้านะคะน้องหอมก็คือความสูงหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเองนะคะแล้วก็น้ำหนักนะคะโอ้โหสี่สิบกิโลขึ้นไปโอ้ถ้าสมมุติถ้าเป็นน้องหอมนี่คือสบายเลยนะคะน้ำหนักห้าสิบกว่านะคะ <laughs> แล้วก็เรื่องที่สี่นะคะวุฒินะคะวุฒิวุฒิการศึกษาเนาะก็คือต้องจบประมาณมสามก่อนอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วเรื่องที่สี่เอาเรื่องที่ห้านะคะมี มีสัญชาติไทยและบิดามารดามีสัญสัญชาติไทยโดยกำเนิดโอ้อันนี้ก็คือต้องเป็นคนไทยแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะถึงจะไปเป็นทหารพรานหญิงได้นะคะต้องเป็นแบบพ่อก็ถ้าเป็นสมมุติว่าถ้าเป็นลูกครึ่งอะไรอย่างนี้นี่คือน่าจะไม่ได้เนาะอันประมาณนี้เนาะอันนี้คือข้อมูลหลักการที่จะไปเป็นทหารพรานหญิงได้นั่นเองนะคะและเรื่องที่หกเนาะ ต้องเป็นผู้ที่ไม่เคยต้องคดีอาญาโดยศาลได้พิจารณา พิจารณาคดีจนถึงที่สุดแล้วนะคะอันนี้คืออ๋อต้องเป็นคนที่ไม่เคยมีคดีติดตัวหรืออะไรอย่างนี้มาก่อนนะคะถึงจะเป็นได้นะคะและเรื่องที่เจ็ดนี่คือ ต้องเป็นผู้ที่มีความ ต้องเป็นคนที่มีความประวัติเอ่อประสิทธิภาพเหรอไม่เสียไม่เสื่อมเสียต่อศีลธรรมนะคะ ข้อเจ็ดนี่คือต้องแบบแบบว่ายังไงต้องเป็นคนดีที่สุดนะคะต้องเป็นคนดีก่อนถึงจะทำได้อะไรประมาณนี้หรือเปล่าเนาะ <laughs> น้องหอมก็อาจจะไม่ค่อยเข้าใจทุกอย่างนะคะเพราะว่าภาษาไทยนั้นมันอาจจะยากสำหรับน้องหอมนิดนึงนะคะความหมายบางข้ออาจจะไม่เข้าใจสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เรื่องที่แปดนะคะอันนี้เขาเขียนเขาบอกว่าต้องไม่เป็นโรคที่สังคมรังเกียจหรือมีปัญหาสุขภาพทางจิตโอ้เรื่องแล้วก็หรือว่าเรื่องการเสพติดอะไรพวกนี้นะคะเรื่องที่แปดนี่คือถ้าใครที่เสพยาเสพติดหรือว่าคนที่มีโรคส่วนตัวอะไรพวกนี้ก็ไม่สามารถไปเป็นทหารพรานหญิงได้นะคะและเรื่องที่เก้าก็คือต้องไม่เคยเป็นอาสาสมัครทหารพราน นาวิกโยธินมาก่อนนะคะโอ้อันนี้ก็คือถ้าคนที่เคยเป็นทหารพรานหญิงมาแล้วจะไม่สามารถเป็นได้อีกนั่นเองประมาณนี้เนาะแล้วก็เรื่องที่สิบนะคะเขาบอกว่าต้องเป็นผู้ที่สามารถโอนย้ายเข้ามาอยู่ในทะเบียนบ้านของหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานนวิโยธินได้โอ้อันนี้ยังไงอะหรือว่าอ่านผิด <laughs> คือต้องเป็นแบบลูกหลานของคนที่เคยเป็นทหารมาก่อนอย่างประมาณนี้หรือเปล่านะคะที่สามารถเป็นได้เนาะ นะคะประมาณนี้เนาะแล้วก็สิบเอ็ดนะคะต้องไม่มีรอยสักที่มองเห็น นอก ร่มผ้าเหรอ เมื่อแต่งกายชุดนักกีฬาเสื้อผ้าและกางเกงขาสั้นนะคะ โอ้ต้องห้ามมีลายสักด้วยนะคะ ถ้ามีลายสักแบบ สักก็สามารถสักได้เนาะแต่ว่าถ้าเป็นลายสักที่แบบสามารถมองเห็นอะไรเงี้ยมันก็อาจจะไม่ดี หรือเปล่านะคะ อันเนี้ยไม่ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ข้อที่ สิบสอง นะคะ สามารถว่ายน้ำได้ด้วยนะคะ ต้องเป็นคนที่ว่ายน้ำเก่ง ถ้าไม่งั้นคืออาจจะ ไม่สามารถเป็นทหารได้นะคะ บนบกกับบน บนบกนะคะ แล้วก็ทหารน้ำทหารบกทหารเรือนะคะ อันเมื่อกี้ข้อแรกนี่คือจะเป็น ช่วงแรกๆต้นคลิปเนาะ อันนั้นคือจะเป็นทหารบกหรือเปล่าเนาะ แล้วก็ช่วงที่สองอันนี้ ช่วงกลางนี่คือจะเป็น สิบสอง ข้อนี่คือจะสำหรับทหารเรือหรือเปล่านะคะ ต้องว่ายน้ำได้ด้วยนะคะ โอ้โหนะคะ ตั้งแต่แบบ บอกเลยว่าแต่ก่อนน้องหอมไม่เคยรู้มาก่อนนะคะ ว่าการเป็นทหารนั้นใครอยากจะสมัครเข้าได้ก็ได้ อันนี้ไม่ใช่นะคะ นี่คือมันต้องมีข้อมูลหรืออะไรต่างๆ ต้องทำให้ได้ ต้องมีครบทุกอย่างใน สิบสอง ข้อนี้ด้วยนะคะ ถึงจะเป็นได้เนาะ เพราะว่าการที่มีรอยสักก็ไม่ได้นะคะ คนที่มีรถส่วนตัวก็ไม่ได้ และต้องเป็นคนโสดเท่านั้นด้วยนะคะ แล้วก็อายุก็คือต้องเริ่มต้นตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะ ถึงจะเริ่มเข้าสมัครทหารพรานหญิงได้นั่นเองนะคะ อันนี้บอกเลยว่าขอชื่นชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ผู้หญิงไทยนะคะ แข็งแกร่งจริงๆนะคะ เท่าเทียบกับผู้ชายเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าผู้หญิงจะอ่อนแอกันทุกๆคนนะคะ พอได้เห็นในคลิปนี้นี่คือบอกเลยว่า สุดยอดเลยนะคะ ผู้หญิงไทยนะคะ ยกนิ้วให้เลยจริงๆนะคะ คนที่อาสาสมัครเข้าไปเป็นทหารพรานหญิงนั้นนะคะ มีใจที่แข็งแกร่งนะคะ แล้วก็มีใจที่อยากจะช่วยประชาชนทำเพื่อประชาชนเลยจริงๆนะคะ สุดยอดเลยจริงๆเนาะ โอเคนะคะ ในคลิปนี้ถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาในใต้คลิปได้เลยนะคะ ถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ น้องหอมไม่ใช่คนไทยเนาะ น้องหอมอาจจะรู้ไม่ทั้งหมดนะคะ อาจจะรู้ข้อมูลไม่หมดนะคะ ถ้าใครมีข้อมูลดีๆนะคะ สามารถคอมเมนต์มาบอกน้องหอมได้นั่นเองนะคะ เพราะว่าน้องหอมไม่รู้อ่า ยังไงอะเกี่ยวกับทหารพรานหญิงทั้งหมดเนาะ อันนี้คือเป็นข้อมูล คร่าวๆที่น้องหอมนำมาจากโซเชียลนะคะ แล้วก็ ทำให้น้องหอมได้เรียนรู้หลายๆอย่างว่าการที่เราเป็นผู้หญิงนั้นมันไม่ใช่จำเป็นจะต้องอ่อนแอซะทุกอย่างซะทุกเรื่องนะคะ อะไรประมาณนี้แหละเนาะ ก็คือคนที่ได้เห็นคลิปนี้ก็อาจจะมีกำลังใจแล้วก็ ยังไงอะ เออ มีกำลังใจนั่นแหละนะคะ ที่มาเห็นกลุ่มผู้หญิงเหล่านี้นะคะ เขาต้องเสียสละนี่คือทั้งความสวยความความงามก็ไม่ได้ห่วงเลยนะคะ ก็ต้องไปฝึกต้องไปอะไรเงี้ย เหมือนอ่าต้นคลิปที่เราไปดูกันเนาะ อันทหารพรานหญิงนี่คือเขาไม่ได้แต่งหน้าไม่อะไรเลยนะคะ นี่คือแบบ ไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้สวยไม่ไม่ได้สวยไม่ใช่คือเขาไม่ได้แบบห่วงความสวยเลยอะไรเงี้ย คือเขาตั้งใจเพื่อจะทำงานเพื่อประชาชนก็ตั้งใจอย่างเต็มที่เลยนะคะ ขอชื่นชมอีกครั้งหนึ่งจริงๆ <laughs> เนาะยังไงก็ ยังไงก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องน้องหอมด้วยนะคะ มีความคิดเห็นยังไงเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาในใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้น้องหอมจะต้องขอตัวลาพี่ทุกคนไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย